สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีแม่ๆ FC นะครับ ที่รับชมนะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ บ้านพังโมเบลนะครับ แม่ๆ ก็วันนี้มาถ่ายบรรยากาศนะครับ วันที่ 16 วันหวยออกนะครับ แม่ๆ ยังทำการรักษาแผลนะครับ โมเบลเหมือนเดิมนะครับ แม่ๆ นี่โมเบล ก็ยังรักษาแผลเหมือนเดิมนะครับ แม่ๆ แช่เท้านะครับ แผลน้องก็นะครับ อัปเดตแผลตอนนี้ก็แผลก็เริ่มนะครับ แม่ๆ เริ่มตื้นนะครับ เริ่มนะครับ ทำยากแล้วนะครับ แผลก็เริ่มตื้นขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ แม่ๆ ฝากเป็นกำลังใจให้กับโมเบลด้วยนะครับ แม่ๆ ตอนนี้ก็กำลังนะครับ แม่ๆ กำลังแช่เท้านะครับ ตอนเช้าๆ อยู่ที่บ้านนะครับ เหมือนเดิม ครบรอบนะครับ 1 เดือนการรักษานะครับ แม่ๆ ครบรอบเมื่อวานนะครับ แม่น้อยเป็นยังไงบ้างแผล สวัสดีค่ะ อัปเดตให้แม่ๆ ฟังแน่
ค่ะ แผลตื้นขึ้นมาแล้วค่ะแม่ ใกล้จะหายแล้ว แผลโมเบล ตื้นขึ้นมาเรื่อยๆ จ้า กำลัง
อันนี้เป็นอย่างนี้
ค่ะ เป็นครีมค่ะ
อันนี้ก็เป็นครีมนะครับ แม่ๆ ครีม
แล้วก็ผ้าก๊อซ
ครีมนะครับ เรียกเนื้อนะครับ
เรียกเนื้อ
ใส่ผ้าก๊อซนะครับ ยัดนะครับ ระหว่าง
แช่เท้าแล้วค่ะ
หลัง
แช่เท้าแล้ว ก็ได้ยัดยาครีมจ้ะแม่
หลังยัดยาเนาะแม่น้อย หลังยัดยา
หลังยัดยา ยัดยาครีมเข้าไปแล้วก็ผ้าก๊อซแม่ ผสมครีมยัดแผลน้องไว้จ้ะ
แม่น นี่นะครับ นี่แม่ๆ อันนี้ก็เป็นกล่องยานะครับ สลิงแล้วก็ยานะครับ
น้ำเกลือ
น้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือนะครับแม่ น้ำเกลือแล้วก็ผงนะครับ ผงแช่เท้านะครับ แม่ๆ แล้วก็ผ้าก๊อซถุงมือนะครับ เครื่องมือการทำแผลนะครับ แม่ๆ ตอนเช้าๆ ฝากเป็นกำลังใจให้กับโมเบลด้วยเด้อนะครับ แม่ๆ วันนี้ก็มันหมาดนะครับ แม่ๆ มันหมาดเริ่มทำยากแล้ว แม่ๆ เริ่มนะครับ ยากแล้ว สวยไม่ใช่ง่ายไปเรื่อยๆ นะแม่ๆ วันนี้ยากสุดๆ เลย <laughs> วันนี้ดื้อ วันนี้คนป่วยดื้อครับ คนป่วยดื้อดื้อแม่ๆ <coughs> เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพังโมเบลด้วยนะครับ แม่ๆ ครับ ให้หายไวๆ เนาะ